สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนสปริงไกด์รอดนะครับของ Glock 19 Gen 4 นะครับเป็นสปริงแบบ 2 ชั้นนะครับ ด้านซ้ายมือคือสปริงเดิมนะครับ ซึ่งใช้งานมานานนะครับ เกิดสปริงล้าแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นสปริง 2 ชั้นตัวใหม่นะครับ ของยี่ห้อ RYG นะครับ RockYourGlock นะครับ ตัวนี้ ก็จะมาลองเปลี่ยนดูนะครับว่ามันดียังไง ที่คนเขาเปลี่ยนกันนะครับ อันดับแรกครับ ส่วนที่ต่างคือวัสดุของเดิมนะครับ จะเป็นพลาสติก ส่วน ตัวใหม่ตัวนี้นะครับ เป็นสแตนเลสนะครับ น้ำหนักต่างกันพอสมควรนะครับ ไอตัวเดิม มาจากโรงงานจะเบากว่า ตัวนี้จะหนักกว่าพอสมควรนะครับ ส่วนที่2คือ นี่นะครับ วัสดุ ตัวใหม่นะครับ RYG จะหนากว่า ตัวเดิมจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวมาลองชั่งกันดูครับว่าน้ำหนักต่างกันเท่าไหร่ เอาตัวเดิมจากโรงงานก่อนนะครับ อยู่ประมาณ 20 กรัมนะครับ ส่วน ตัวใหม่นะครับ RYG อยู่ที่ 35 กรัมนะครับ ต่างกันเกือบเท่าตัวนะครับ ฉะนั้น น้ำหนักที่เยอะกว่า อาจจะมีผลในเรื่องของการซับ แรง recoil หรือเปล่านะครับ คือน้ำหนักถ่วงหน้าเยอะกว่านะครับ เดี๋ยวลองประกอบดูนะครับสำหรับตัวใหม่ นะครับ ครับ อันดับแรกที่สังเกตอาการได้คือ น้ำหนักนะครับ ถ่วงด้านหน้า มากกว่าของเดิมโรงงานนะครับ ผมคิดว่านะครับน่าจะมีผลทำให้การยิงนะครับซับแรง recoil ได้ดีนะครับ เนื่องจากว่าน้ำหนักหน้าถ่วง ปืนมันจะไม่กระดกเยอะนะครับ อันดับที่2คือ สปริงครับจะเป็นหนืดๆจะแข็งกว่าของเดิมนิดหน่อยนะครับ แต่มันเป็นอาการหนืดๆมากกว่า ตัวนี้คิดว่าน่าจะซับแรงได้ดีครับ คือจังหวะที่สมมติสไลด์มันดึงถอยหลังกลับมานะครับ จังหวะนี้ มันจะทำให้ปืนเตะน้อยลงนะครับ อันนี้คือสิ่งที่คาดการณ์นะครับ คาดการณ์ว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราต้องไปลองยิงทดสอบกันดูครับ โอเคครับผมไปยิงทดสอบกันเลยครับ ครับเราจะมายิงทดสอบกันดูนะครับ ระหว่างสปริงไกด์รอดแบบเดิมนะครับ กับสปริงไกด์รอดแบบใหม่นะครับ ที่เป็นสแตนเลสครับ แรง recoil ที่กระทำจะเป็นอย่างไรบ้างครับ เริ่มจากตัวนี้นะครับ สปริงไกด์รอดตัวเดิมนะครับ นะครับ ตัวเดิม จะยิงจำนวน2นัดนะครับ เคลียร์นะครับ ต่อไปจะมายิง โดยใช้สปริงตัวใหม่นะครับ นี่ครับ จำนวน2นัดเหมือนกันนะครับ ปืนเคลียร์นะครับ ความรู้สึกนะครับ ตัวสปริง ตัวใหม่ มันจะรู้สึกเหนืดๆนะครับให้การซับแรง recoil ที่ดีขึ้นนะครับ เหมือนกับปืนมันสะบัดน้อยลงนะครับแต่มันก็ไม่ได้เห็นผลที่ชัดเจนอะไรมากขนาดนั้นแต่ การควบคุมปืนนะครับต้องควบคู่กับการ grip ปืนที่ดีด้วยนะครับไม่ใช่ว่า สปริงไกด์รอดดีแล้วการ grip ปืนไม่ดีมันก็ควบคุมปืนไม่ดีเหมือนกันนะครับผมสำหรับราคาค่าตัวนะครับ 2,300 บาท ก็ลอง พิจารณาดูนะครับว่าคุ้มค่าค่าตัวและ คุ้มค่ากับการใช้งานหรือเปล่าที่จะเปลี่ยนนะครับโอเคครับผมวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ